สวัสดีค่ะ UpSwing เศรษฐกิจดีๆวันนี้นะคะ เราจะมาสรุปการพิจารณาดีลประวัติศาสตร์ในวงการอุตสาหกรรมโทรคมนาคมไทยนะคะ นั่นก็คือการควบรวมกิจการระหว่าง True แล้วก็ ดี แท็ก นั่นเองนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะทางบอร์ดกสทช.ก็ได้ใช้เวลานานถึง สิบเอ็ด ชั่วโมงในการพิจารณากรณีนี้นะคะ สุดท้ายค่ะก็ไฟเขียวนะคะ รับทราบการควบรวมกิจการระหว่าง True และ ดี แท็ก แบบมีเงื่อนไขค่ะโดยการประชุมบอร์ดวาระพิเศษนะคะ เพื่อพิจารณาการควบรวมกิจการของ True แล้วก็ ดี แท็ก เมื่อวานนี้ค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าใช้เวลายาวนานกันถึง สิบเอ็ด ชั่วโมง แต่ว่าภายหลังการประชุมเสร็จสิ้นลงนะคะ กรรมการกสทช.ก็ได้แยกย้ายกันเดินทางออกจากสำนักงาน โดยไม่มีการแถลงข่าวหรือว่าให้สัมภาษณ์กับกองทัพสื่อมวลชน ที่ปักหลักรอติดตามผลการประชุมตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ ก็มีเพียงแค่เอกสารข่าวรายงานผลการประชุมที่แจ้งให้กับสื่อมวลชนเท่านั้นค่ะ ซึ่งเอกสารข่าวรายงานผลการประชุมนี้นะคะ ก็สามารถที่จะสรุปรายละเอียดนะคะ ในเรื่องของใจความสำคัญได้ว่าที่ประชุมกสทช.ค่ะ ได้พิจารณาการควบรวมธุรกิจระหว่างบริษัท True Corporation จำกัดมหาชน และบริษัท Total Access Communication จำกัดมหาชน หรือว่า ดี แท็ก นะคะ โดยมีมติเสียงข้างมาก รับทราบการรวมธุรกิจระหว่างทั้งสองบริษัทค่ะ ส่วนเสียงข้างน้อยก็ขอสงวนความเห็นไม่อนุญาตการรวมธุรกิจ ถ้าดูรายละเอียดของที่ประชุมนะคะ ก็จะเห็นว่าที่ประชุมนั้นมีการถกกันในประเด็นการควบรวมธุรกิจค่ะ ว่ากรณีนี้เนี่ยเป็นการถือครองธุรกิจในบริการประเภทเดียวกับตามข้อ แปด ของประกาศกทช.เรื่องมาตรการเพื่อป้องกันมิให้มีการกระทำอันเป็นการผูกขาด หรือก่อให้เกิดความไม่เป็นธรรมในการแข่งขันในกิจการโทรคมนาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โดยนัยยะของผลตามข้อ เก้า ของประกาศกสทช.เรื่องมาตรการกำกับดูแลการรวมธุรกิจในกิจการโทรคมนาคม และให้พิจารณาดำเนินการตามประกาศฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หรือไม่ โดยผลของการลงมติมีดังนี้นะคะ ที่ประชุมเสียงข้างมากค่ะ เห็นว่าการควบรวมธุรกิจในกรณีนี้ไม่เป็นการถือครองธุรกิจในบริการประเภทเดียวกัน และให้พิจารณาดำเนินการตามประกาศฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยรับทราบการรวมธุรกิจค่ะ และเมื่อกสทช.ได้รับรายงานการรวมธุรกิจแล้วนะคะ กสทช.มีอำนาจกำหนดเงื่อนไข และมาตรการเฉพาะตามข้อ สิบสอง ของประกาศฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ ขณะเดียวกันนะคะ กรรมการเสียงข้างน้อยมีมติเห็นว่ากรณีนี้เป็นการถือครองธุรกิจในบริการประเภทเดียวกัน โดยกสทช.นั้นอาจสั่งห้ามการถือครองกิจการ หรือกำหนดมาตรการเฉพาะตามหมวด สี่ ของประกาศดังกล่าว แล้วก็มีกสทช.หนึ่งท่านที่ของดออกเสียงนะคะ เพราะว่ายังมีประเด็นปัญหาการตีความในแง่กฎหมาย จึงยังไม่สามารถพิจารณาได้อย่างชัดเจน ก็เลยทำให้การลงมติที่ประชุมนะคะ มีคะแนนเสียงเท่ากัน เพราะฉะนั้นค่ะ ประธานในที่ประชุมก็เลยใช้อำนาจตามข้อ สี่สิบเอ็ด ของระเบียบกสทช.ว่าด้วยข้อบังคับการประชุมกสทช.พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ออกเสียงเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งเสียง ซึ่งเป็นเสียงชี้ขาดค่ะ นั่นทำให้มติที่ประชุมเมื่อวานนี้นะคะ มีคะแนน สามต่อสอง เสียง รับทราบการควบรวมกิจการระหว่าง True แล้วก็ ดีแทค ค่ะ และพอได้มติชี้ขาดนะคะว่ารับทราบการควบรวมกิจการ True และ ดีแทค แล้ว ก็มาต่อที่เรื่องของข้อกังวลต่างๆค่ะ ที่มีอยู่หลักๆก็ประมาณ ห้า ข้อด้วยกัน นั่นก็คือเรื่องของอัตราค่าบริการและสัญญาการให้บริการค่ะ อุปสรรคการเข้าสู่ตลาดและขาดประสิทธิภาพการแข่งขัน ข้อกังวลในเรื่องของคุณภาพการให้บริการ ข้อกังวลการถือครองคลื่นความถี่ การใช้โครงสร้างพื้นฐานร่วมกัน แล้วก็ข้อกังวลเรื่องเศรษฐกิจของประเทศ นวัตกรรมและความเหลื่อมล้ำทางดิจิทัลค่ะ ซึ่งที่ประชุมของกสทช.นะคะ ก็มีมติเห็นชอบเงื่อนไข หรือว่ามาตรการเฉพาะที่ออกมารับมือค่ะ โดยจะแยกเป็นข้อๆนะคะ อย่างเช่นข้อกังวลเรื่องของอัตราค่าบริการ และก็สัญญาการให้บริการนะคะ ก็ได้มีการกำหนดเพดานของราคาอัตราค่าบริการเฉลี่ย มีการกำหนดเงื่อนไขนะคะ ให้อัตราค่าบริการเฉลี่ยลดลงมาร้อยละสิบสอง โดยใช้วิธีการเฉลี่ยราคาใหม่ ด้วยการถ่วงน้ำหนักตามจำนวนผู้ใช้บริการในแต่ละรายการส่งเสริมการขายภายใน เก้าสิบ วันหลังจากมีการควบรวมค่ะ และก็ให้มีทางเลือกของราคาที่แยกรายบริการนะคะ ให้นำส่งข้อมูลต้นทุนและข้อมูลที่จำเป็น โดยให้มีหน่วยงานตรวจสอบ และให้ผู้แจ้งการรวมธุรกิจประกาศให้ผู้ใช้บริการรับทราบ เพื่อมีการตรวจสอบและมีบทลงโทษกรณีที่ทำไม่ได้นะคะ อย่างเช่น ปรับเป็นจำนวนร้อยละของรายได้ หรือว่าปรับเป็นขั้นบันไดและเพิกถอนใบอนุญาตค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีเรื่องของการกำหนดราคาค่าบริการค่ะ โดยใช้ราคาเฉลี่ยทางเศรษฐศาสตร์ โดยให้นำส่งข้อมูลตามประกาศกสทช.เรื่องหลักเกณฑ์และวิธีการจัดทำรายงานบัญชีแยกประเภทในกิจการโทรคมนาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้ครบถ้วนค่ะ โดยให้แยกรายละเอียดเป็นรายเดือน และนำส่งมายังสำนักงานกสทช.ทุก สาม เดือน หรือเมื่อกสทช.ร้องขอ เพื่อใช้ตรวจสอบโครงสร้างต้นทุน โครงสร้างอัตราค่าบริการ แล้วก็นำมาคำนวณหาต้นทุนรวมเฉลี่ย ซึ่งเป็นราคาในตลาดที่มีการแข่งขัน และต้นทุนส่วนเพิ่มที่เป็นปัจจุบันให้ถูกต้องค่ะ ที่สำคัญนะคะ จะต้องมีการกำหนดและแสดงอัตราค่าบริการของโทรศัพท์เคลื่อนที่ แยกตามรายบริการ เช่น บริการเสียง บริการข้อมูล บริการส่งข้อความ หรือการส่งเสริมการขายแบบแยกรายบริการค่ะ เพื่อให้ผู้ใช้บริการปลายทางได้รับทราบก่อนนะคะ โดยให้กำหนดอัตราค่าบริการตามต้นทุนเฉลี่ยรายบริการ โดยคิดราคาตามที่มีการใช้งานจริง โดยต้องไม่มีการกำหนดการซื้อบริการขั้นต่ำเอาไว้ ทีนี้การกำหนดอัตราตามต้นทุนเฉลี่ยรายบริการให้นำไปใช้กับกรณีค่าบริการส่วนเกินที่เกิดขึ้นจากการใช้บริการรายการส่งเสริมการขายแบบแยกรายบริการและการส่งเสริมการขายแบบรวมรายบริการด้วยค่ะ นอกจากนี้จะต้องจัดช่องทางให้บริการที่สะดวกรวดเร็วเข้าถึงง่ายครอบคลุมและง่ายต่อการเลือกซื้อเปลี่ยนแปลงการใช้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ได้ตามความต้องการของผู้ใช้บริการโดยปราศจากข้อจำกัดค่ะและต้องแสดงรายละเอียดของบริการอัตราค่าบริการแยกตามรายบริการหรือว่าอัตราค่าบริการแบบส่งเสริมการขายตลอดจนวิธีการเงื่อนไขการเลือกรับบริการไว้โดยชัดแจ้งและเป็นปัจจุบันนอกจากนี้นะคะยังต้องคงทางเลือกของผู้บริโภคไว้ค่ะโดยกำหนดให้บริษัท True และ ดี แทค นั้นยังคงแบรนด์การให้บริการแยกจากกันเป็นระยะเวลา สาม ปีค่ะส่วนสัญญาการให้บริการระหว่าง True และก็ ดี แทค นั้นจะต้องคงไว้ซึ่งเงื่อนไขของสัญญาและข้อตกลงระหว่างบริษัทและผู้ใช้บริการรวมถึงผลประโยชน์ที่ได้รับตามที่ได้มีการทำสัญญาหรือว่าข้อตกลงไว้ตามระยะเวลาที่กำหนดในสัญญาค่ะยกเว้นแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขของสัญญาที่เป็นคุณหรือว่าเป็นประโยชน์และได้รับการยินยอมจากผู้ใช้บริการแล้วและต้องมีการประชาสัมพันธ์การให้บริการเพื่อความเชื่อมั่นของผู้ใช้บริการภายหลังการรวมธุรกิจด้วย ส่วนข้อกังวลเกี่ยวกับอุปสรรคการเข้าสู่ตลาดแล้วก็การขาดประสิทธิภาพการแข่งขันรวมถึงการสนับสนุนผู้ประกอบการรายย่อยนะคะก็ได้มีมติเห็นชอบเงื่อนไขหรือว่ามาตรการเฉพาะค่ะซึ่งก็มีเงื่อนไขบังคับทั้งก่อนแล้วก็หลังการรวมธุรกิจนะคะนอกจากนี้นะคะยังมีข้อกังวลในเรื่องของคุณภาพการให้บริการค่ะอย่างเช่นจะต้องให้ True แล้วก็ ดี แทค นั้นคงคุณภาพการให้บริการไม่ว่าจะเป็นคุณภาพของสัญญาณในการให้บริการคุณภาพในการให้บริการลูกค้านะคะความครอบคลุมของโครงข่ายที่ต้องจัดให้มีโครงข่ายโทรคมนาคมเพื่อการประกอบกิจการด้วยเทคโนโลยี ห้าจี ครอบคลุมไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบห้าของจำนวนประชากรทั้งหมดในประเทศภายใน สาม ปีและร้อยละเก้าสิบของประชากรทั้งหมดของประเทศภายใน ห้า ปีนับจากวันที่รวมธุรกิจค่ะขณะเดียวกันยังมีข้อกังวลเรื่องของการถือครองคลื่นความถี่การใช้โครงสร้างพื้นฐานร่วมกันส่วนข้อกังวลเกี่ยวกับเศรษฐกิจของประเทศนวัตกรรมและความเหลื่อมล้ำทางดิจิทัลนะคะก็ได้กำหนดให้ทั้งสองบริษัทจะต้องจัดให้มีโครงข่ายโทรคมนาคมเพื่อการประกอบกิจการด้วยเทคโนโลยี ห้าจี ครอบคลุมไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบห้าของจำนวนประชากรทั้งหมดของประเทศภายใน สาม ปีและร้อยละเก้าสิบของประชากรทั้งหมดภายในประเทศภายใน ห้า ปีนับจากวันที่รวมธุรกิจค่ะแล้วก็ต้องจัดให้มีรายการส่งเสริมการขายในราคาต่ำเป็นพิเศษสำหรับผู้มีรายได้น้อยและผู้ด้อยโอกาสในสังคมเสนอแผนการพัฒนานวัตกรรมที่เป็นรูปธรรมภายใน หกสิบ วันหลังจากได้รับแจ้งเงื่อนไขหรือมาตรการเฉพาะและต้องเริ่มดำเนินการตามแผนได้ภายใน หนึ่ง ปีค่ะ สุดท้ายก็คือให้สำนักงานกสทช.นะคะและผู้แจ้งการรวมธุรกิจประกาศให้ผู้ใช้บริการรับทราบเงื่อนไขและมาตรการเฉพาะตามที่มีมติเพื่อให้มีการตรวจสอบและมีบทลงโทษกรณีที่ทำไม่ได้อย่างเช่นปรับเป็นจำนวนร้อยละของรายได้หรือปรับเป็นขั้นบันไดและเพิกถอนใบอนุญาตค่ะและนี่ก็คือรายละเอียดข้อสรุปมติของที่ประชุมกสทช.เมื่อวานนี้เกี่ยวกับการควบรวมกิจการของ True และก็ ดี แท็ก นะคะซึ่งก็คงจะต้องจับตาดูค่ะว่าหลังจากที่กสทช.นั้นมีมติรับทราบการควบรวมกิจการของทั้งสองบริษัทแล้วทั้ง True และก็ ดี แท็ก จะดำเนินการอย่างไรต่อไปค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือ UpSwing ในช่วงเช้าวันนี้คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้นะคะผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆของ สาม plus News สำหรับวันนี้แอนชมพูนุชภัทรคจีลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ